โอ้โหอยู่ครับ โอ้ ตีไปไม้แรกเลยครับ มันอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ โอ้กล้องจะล้ม โอ้ช่อนครับ ตีตรงตัวปลาพอดีนะครับ ตีเนียนๆนะครับตีขึ้นชายตลิ่งนะครับแล้วก็ ลากลงมาเนี่ยถ้ามีตัวเนี่ย กัดเลยนะครับผม เป็นปลาช่อนครับตัวไม่โตนะครับตัวนี้ กัดสายแก้คันจิ๋วครับเนี่ยครับปลาช่อน สายแก้คันจิ๋วเข้าหนึ่งตะขอ แต่เข้าอย่างนี้ก็ไม่หลุดครับเพราะมันเข้าด้านล่างนะครับปากล่างไม่น่าหลุด โอกาสหลุดยากนะครับ ครับอย่างที่เห็นนะครับ สภาพตรงนี้นะครับหมายตรงเนี้ยน่าตีมากเลยนะครับ มันจะเป็น ช่องเข้าไปนะครับเนี่ยช่องตรงเนี้ยครับ มันน่าจะมีแบบ ปลาช่อนเนี่ยมาซุ่มหากินปลาเล็กนะครับ ผมก็เลยลองตีดูแล้วก็ตีขึ้น ตลิ่งนะครับแล้วก็ลากลงมาเนียนๆนะครับค่อยๆลากเหยื่อยังไม่ได้เกิด action เลยครับก็ลากมาเฉยๆเนี่ย มันก็กัดเหมือนกันครับ โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับผม สุดยอดมากครับ